สวัสดีค่ะชาวโซเชียลแคม
พูดดัง
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หนองคาย
เราอยู่แม่น้ำโขงมีใครบ้างดูดี
มีคุณยาย ยิ้มหวานสิ ยิ้มยายยิ้ม
บอกจะบอกยิ้ม
<laughs>
แขวแฮงบ่มี
ปวด อ่ะ ยิ้ม
ไม่มีฟัน
เหรอคะไม่มีฟัน นี่อันนี้ป้าออ
อืม ยิ้มให้ป้าออเพิ่นยิ้มป้าออยิ้ม
อ่ะน้ามาปอ ไปแล้วใช้สายตามอง ช่างโหดร้ายอะไรอย่างนั้นแล้วก็นี่พี่ครีม
มองเห็นไหม
ไม่เห็นนี่ไง ก็น่าจะเห็นอยู่มาก อันนี้ก็คุณแม่ค่ะ
แม่นึกว่าถ่ายรูป
แม่คิดว่าถ่ายรูป
ก็เพิ่งกินแหนมงวงเสร็จนะคะอ่าถือต่อ
อย่าไปเซฟ
เราทำไมมืดจังดวก
กดขี้หน้าค่ะ
ไม่หรอกคงเป็นเพราะว่าเราอยู่แสงนี้มากกว่า นี่ ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาเที่ยวกับครอบครัวหรือเปล่า
มาวัด
วัดอะไรเนี่ยพี่ครีมอยู่ไหนคะ
นั่นไงกระต่ายเต็ม
บ๊ายบาย